สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ที่นี่ Thai PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ ช่วงนี้ทำงานที่บ้านนะคะ work from home เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการที่จะเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่กระจายการติดเชื้อโควิด -19 แต่หลายๆท่านก็คงจะเป็นช่วงวันหยุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันนะคะ ก็ขอให้ฉลองกันอย่างระมัดระวังและรักษาระยะห่าง แต่ท่านใดที่ยังทำงานที่บ้านก็ขอให้บรรยากาศเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในขณะนี้ยังเป็นตัวเลขที่ต้องเฝ้าระวังและจับตามองกันในสังคมไทย วันนี้เพียงวันเดียวตัวเลขขึ้นไปสูงที่สุดอยู่ที่ 985 คนในวันเดียว และจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศไทยขณะนี้ 33,610 คนค่ะ
รายงานจากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือศบค พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพิ่มเติมอีก 985 คน ในจำนวนนี้แบ่งออกเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อภายในประเทศ 980 คน และเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ 5 คน ทำให้มีจำนวนผู้ป่วยรวมทั้งหมด 33,610 คน ล่าสุดมีผู้ที่อยู่ระหว่างรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 5,265 คน นี่คือจำนวนผู้ติดเชื้อที่ถูกพบภายในวันเดียว สูงที่สุดนับตั้งแต่การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มีข้อสังเกตว่ามาตรการเร่งจัดหาวัคซีนโดยร่วมกับโรงพยาบาลเอกชนจะช่วยบรรเทาสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้ได้หรือไม่ การสื่อสารจากศบคยังยืนยันว่าการบริหารจัดการวัคซีนไม่ล่าช้า วัคซีนที่ได้รับทั้งสองรอบกระจายไป 77 จังหวัดแล้วกว่า 12 ล้านโดส นอกจากนั้นยังชี้แจงว่า สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่มีรูปแบบการระบาดต่างจากที่ผ่านมา เป็นการระบาดที่พบในกลุ่มคนวัยทำงานและนักศึกษา แบ่งพื้นที่การแพร่ระบาดออกเป็น 5 กลุ่มสี เริ่มจากระดับที่ 1 สีขาวคือกลุ่มจังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อ จังหวัดปัตตานี พังงา กระบี่ และจังหวัดระนอง ระดับที่ 2 พื้นที่สีเขียวพบผู้ป่วยติดเชื้อจากจังหวัดอื่น และยังไม่พบการกระจายในจังหวัด ระดับที่ 3 พื้นที่สีเหลือง พบผู้ติดเชื้อจากจังหวัดอื่นเดินทางเข้าจังหวัด และพบการติดเชื้อเฉพาะในครอบครัว ระดับที่ 4 พื้นที่สีส้ม พบการระบาดในจังหวัดและมีกลุ่มของผู้ติดเชื้อน้อยกว่า 50 คนมีจังหวัดภูเก็ต ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม สระบุรี และระยอง ระดับที่ 5 พื้นที่สีแดง คือกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ชลบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดสระแก้ว คือกลุ่มจังหวัดที่พบการระบาดในจังหวัด มีกลุ่มของการระบาดมากกว่า 100 คนขึ้นไป นอกจากนั้นยังประเมินเบื้องต้นว่าเฉพาะสัปดาห์นี้อาจพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่สะสมแตะหลักหมื่นคน และเป็นไปได้ว่าศบคจะเสนอจัดตั้งศูนย์ประสานการแก้ปัญหาโควิด -19 เพิ่มอีกหนึ่งแห่งในบ้านพักของนายกรัฐมนตรีที่ถนนพิษณุโลก